ถ้าไม่มีพวกพี่จะมีไอ้แจ๊ดวันนี้ไหมและถ้าทุกวันนี้ไม่มีไอ้แจ๊ดเนี่ยพี่จะไปก่อใครแดก เองต้องคิดมั่งบางทั้งอำทั้งนู่นทั้งนี่ไอ้คนอื่นไม่เท่าไหร่พวกมึงอะหนักกับมันอีก มึงอะทั้งอำทั้งด่าทั้งโอ้โหกระซิบทุกอย่างพวกมึงก็ควรจะบวชให้กูด้วยจริงๆแล้วโดยเฉพาะมึงไรนุ้ย
ทำไม
ปีปีมึงตบร้อยกว่าครั้งนะ
ปลาดุกมึงก็ลีดเลย ไม่โดนผลักเลยเฮียเฮียเฮีย อ๋อแค่ตบเนี่ยจะให้กูบวชให้
เออ
มึงก็ต้องบวชทดแทนบุญคุณกูกูเป็นลูกค้าร้านอุดมซีฟู้ดกูไปอุดหนุนร้านมึงอะแล้วมึงก็คิดตังโกกูเฮีย เช็คบิลมาอาหารไม่กี่อย่างคิดมาเป็นหมื่นมึงบ้าเปล่า สมองมึงคิดไหมหลุย ไอ้เฮียช็อตมากเลย
แจ๊ด มึงไม่ต้องบวชแล้วกูบวชเองเลยดีกว่า
กุ้งเผาเฮียเผาเฮียอะไรมาออกมาเป็นกุ้งเต้นเลยกัน
ช่วงนี้กุ้งแพง
อะไรกุ้งหดหดเนี่ยบอกไฟมันแรง